แค่เห็นถนนก็สวยงามกันแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเที่ยวทั้งปีนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้ เรามานอนกันที่ สบายดีแอดชะอมนะคะ ขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับ เอฟ ซี เราทุกท่านเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าร้านนี้ รถหรูดูดีมากนะคะ ข้างๆตรงนู้นก็จะเป็นร้านที่เราเคยมาแล้วนะคะร้านที่เป็นต้นไม้สูงๆนะอ่าเพื่อนๆเป็นก็หลายๆคนที่มาแล้วก็จะรู้ว่าชื่อร้านอะไรนะคะ ก็จะเป็นนาวนานะคะ และนี่ก็เป็นลานสบายดีแอดชะอมนะคะ วันนี้เราเหมาลานนะจุดนี้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เราเพราะว่าเราไม่ลงเต็นท์พื้นนะคะ เพราะว่ามันมันมันจะแฉะฝนตกเขาบอกว่าฝนแรงมากก่อนที่เราจะมาถึงนะคะ แต่ตอนนี้อากาศโอ้โหสุดฟินนะบนยอดเขาก็จะมีไอหมอกเล็กๆเห็นไหมคะเพื่อนๆแบบว่าโอ้โห เขายังไม่ได้เปิดแบบว่า พื้นที่กว้างมากนะคะ ก็จะมีริมน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูริมน้ำแต่คาเฟ่เขาเปิดทุกวันนะคะ เราไปชิมมาแล้วนี่ อันนี้น้องให้ชิมน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ อันนี้ฟรีนะคะ ไปเจอเขาปั่นพอดีเหลือแก้วเขาเขาก็เลยให้ชิมฟรีแต่น้ำที่เราสั่งเรายังไม่ได้ไปเอานะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาแก้วไปคืนเขาแล้วก็ไป สั่งน้ำโซดาไว้ หน้าบ้านเราก็มีสระว่ายน้ำนะ คืนนี้เราก็จะนอนฟังเสียงบ่อนี้กันทั้งคืนนะ โอ้มะขามฟักอย่างใหญ่โอ้วันนี้น่าคืนนี้น่าจะฝนตกไปเดี๋ยวเราไปดู ริมน้ำกันนะคะคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกแรงพรุ่งนี้น้ำก็ใสประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงน้ำก็ใสแล้วแต่ตอนนี้น้ำสีจะขุ่นๆนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวไปกัน อืมไป ลานกางเต็นท์ นี่น้ำเขาหุง เขามีที่เดี๋ยวเราไปดูตู้กดน้ำกันเขามีตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะที่เนี้ย มีตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็น มีห้องน้ำแยกชายหญิงเหมือนทั่วไปแต่ห้องน้ำเดี๋ยวไปดูก่อน คือดีงามมากอ่ะมีน้ำกรองให้เราแบบว่ากดน้ำร้อนน้ำเย็นได้ฉันไม่ต้องต้มแล้ว ไว้ร้านสวยมาก นี่ลาน อุ้ยลานน่านอนมาก ตอนน้ำเต็ม ตอนน้ำเต็มเต็มอ่ะ มันสวยจริงๆนะที่เนี่ย โทษนะคะ อันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวเราแอบไปมองห้องน้ำเขาสักนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนๆเราใช้ห้องน้ำกันอยู่นะคะ เราก็อาจจะไม่รบกวนนะคะ นี่ อุ้ยมีน้องด้วย <laughs> นี่เป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยวมาแวบๆให้ดูนิดนึงได้ไหม อ๋อ ค่ะ นี่ ว้าว กระจกบานใหญ่ สำหรับคนสวยๆ สาวๆ สวยๆ กระจกบานใหญ่ คือสวยมาก ห้องน้ำโอเคเลย ขออนุญาตนะคะ มีคนอาบน้ำอยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น ห้องห้องส้วมแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ โอเค นี่ประมาณนี้เลย เป็นแบบ โมเดิร์นโมเดิร์นค่อยเปลี่ยนรองเท้าด้วย แต่ว่าเราไม่เข้าห้องน้ำ ไปดูตู้กดน้ำกัน นี่ ที่เด็ดของที่นี่เขาคือมีตู้อยู่ ตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นด้วย โอ้ มีอาหารตามสั่งเราสามารถสั่งได้เลยนะคะ มี Wi-Fi ด้วยนะ ฟรี Wi-Fi นี่ เรากดน้ำร้อนน้ำเย็นได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอากระติกน้ำร้อนมาก็ได้ นี่ เราก็มีเมนูตามนี้นะ แต่เราซื้อกับข้าวมาเยอะเลยวันเนี้ย โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะ น่ากินมาก เราจะกินอะไรตำปูปลาร้ากระโปรงเราก็ยาวมาก อ๋อ ลานมาถึงนี่ โอ้โห ข้างล่างสวย อ๋อ เป็นบ้านพัก ร้าน ร้านก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อุ๊ย เราไปแอบก่อน นี่ <laughs> มีน้องสาวคนสวยด้วย ใจดีด้วย นี่ น่ารักทุกอย่างเลย ที่นี่ค่ากางเต็นท์ยังไงคะ
ค่ากางเต็นท์สองร้อยห้าสิบค่ะต่อท่าน
สองร้อยห้าสิบนะคะ พัดลม ได้ฟรีแอร์ ถ้าแอร์
แอร์จะยังไม่รับค่ะแต่ว่าต้องไอ้นี่มีค่าใช้จ่ายอีก
อ๋อ อ๋อ ถ้าแอร์ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ขอบคุณนะนะ
ไม่อากาศดีค่ะ
อากาศดีใช่ไหม ฝนตกตลอด
<laughs> ช่วงนี้ค่ะ
ปกติน้ำตอนมันขึ้นสูงสุดแค่ไหนคะลูก
ก็อยู่ ขึ้นประมาณ
ถึงเสาไหม
ครึ่งไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงพื้นนี่เหรอ
ไม่ถึงครับไม่
อ๋
ไม่
ถึง แค่ครึ่งแต่ของไอ้ตลิ่งเนี่ย
อ อ๋อ แค่ครึ่งหนึ่ง โอเค
แต่น้ำใสกว่านี้ค่ะพี่แต่ว่าตอนนี้ฝนตก
ฝนตก เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวมันก็จะหาย
ใช่
ถ้ามันตกคืนนี้อีกก็เป็นอีก
<laughs>
<laughs> นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ รายละเอียดต่างๆเข้าไปทักถามในเพจได้เลยนะคะ ที่สบายดีแอดชะอมนะคะ นี่ร้าน โอ้นี่เป็นบ้านพัก โอ้ ตรงนี้น่านอนจัง นี่เขาเล่นน้ำกัน อุ้ยถ้าเต้นพื้นนะนอนสบายมากเลยสวยด้วยเนี่ย เขาจะทำเป็นแบบว่าเป็นแอ่งเป็นแอ่งให้เราลงนะคะ เพื่อนๆสวยงามมาก แต่น้ำขนาดขนาดเนี้ยน่าเล่นนะ แต่ว่าต้องใสกว่านี้นะคะ ต้องใสกว่านี้ประมาณนี้เลยสวยมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปเราไปชิมน้ำค่ะ เราจะพาไปเที่ยวชม คาเฟ่ข้างในนะ ขออนุญาตนะคะ นี่ บรรยากาศภายในนะคะ ห้องแอร์ นั่งสบายสบาย อืม อยู่ในนี้เราก็จะได้ภาพบรรยากาศที่สุดฟินนะคะ แต่เงียบเพราะว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ ก็จะนั่งกินกาแฟคุยงานสัมมนากันที่นี่ได้สบายเขาบอกว่าเค้กที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาชิมนะคะ เพราะว่าวันนี้จุกๆไปแล้ว คาเฟ่เปิดทุกวันนะคะ ส่วนลานกางเต็นท์ก็จะเปิดเฉพาะวันหยุดนะคะ หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลง แบบไหนก็สามารถทักถามในเพจดีกว่านะคะ เพื่อความชัวร์เนาะเพราะว่าตรงนี้เขาก็คือตัวตัวนู้นเองเนี่ยข้อมูลไม่แน่นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าวันธรรมดาก็อาจจะยังไม่ได้เปิดอะไรถ้าคนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะไม่มีคนดูแลเขาก็เกรงใจ แต่บอกเลยเลยว่าบรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่นมาก ไป เรากลับฐานกันเถอะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องกินเค้กเขาอีก โอ้ยนี่แม่แม่เขามาเสิร์ฟถึงที่เลยขอบคุณค่ะ นี่สวยมาก สวยทั้งคนชงแล้วก็สวยทั้งกาแฟ เดี๋ยวชงก่อน อืม สาชื่นใจมากเลย อัญชันมะนาว สบายดีคาเฟ่เปิดทุกวันนะคะ นี่เลยอุ้ยสียังสวยอ่ะ ดูบรรยากาศนี่ เสพความอร่อยของ อัญชันมะนาวแล้วก็ ฟังเสียงน้ำไหล สดชื่นที่สุด บ้านพักก็มีนะคะตอนนี้คืนละพันห้านะคะ ก็ถ้าเทศกาลหรือวันหยุดยาวก็ทักถามไปในเพจได้เลยนะคะข้อข้อมูลต่างๆสามารถทักถามในเพจได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะบ้านเราบรรยากาศดีนะคะนู่นบ้านเราหลังคาสีแดงบรรยากาศโดยรอบ นี่ตอนนี้เป็นน้ำพุแล้ว เฮ้ยมีปลาด้วยอ่ะ อุ้ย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  อุ้ย ฮะ ว้าวเราคิดว่าแต่บ่อแบบว่าบ่อที่ไม่มีปลาไม่มีอะไร โอ้ เขาเปิดน้ำพุแล้วให้อาหารดูดิ เสร็จแล้วบ้านเราคืนนี้สบายดีแอดชะอมนะคะ เสร็จแล้ววันนี้เราเหมาลานจริงๆบอกแล้วว่าเราเหมาลานแต่งตัวอย่างงามพามานอนเต็นท์ว่ะ เอาที่เธอสบายใจนะกระโปรงฉันก็ลากพื้นไปเลยฟูนี่เลย บอกเลยว่ามันสวยมาก อันนี้กล้อง อันนี้อะไร กล้องวงจรปิดใช่ไหม แล้วเราก็ คือภาพมันได้อากาศมันได้แล้วก็วิวได้เราหลังจากที่เราแปลงโฉมเสร็จแล้ว
ได้ด้วย
เราก็ จากเมื่อกี้ดูดีมีชาติตระกูลคราวนี้เราก็จะไปเก็บมะละกอ ใส่รองเท้าบูทเรียบร้อย โหถนนทางเข้าก็ เลิศแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่ถนนทางเข้าก็สุดฟินแล้วดูเข้ามาแล้วแบบร่มเย็น มีมะยงชิดมีทุเรียน แล้วอะไรเนี่ยกระท้อน ไปไป เขาจะพาไปสอยละกอ มีอะไรกินได้เราเอาหมดแหละตอนเนี้ย เดี๋ยวทุเรียนเขาหน่วยเราก็มาเอา โชคดีนะเนี่ย โอ้ยละกอเต็มต้นเลยนู่นนู่นนู่นเราเห็นแล้วอุ้ยยังเยอะ เอาหมดเลยอ่ะ
ดันมันขึ้นไป
อุ้ยอย่ารับนะเดี๋ยวโดนโดนคอมือ เคล็ดนะเคล็ดนะโอ้ ว้าว
พี่แม็กมาทางนี้ก็ได้เอาลูกทางนี้ก็ได้
นั่นไงเก่งมากอุ้ยเก่งอะลูก โอ้ยดู โอ้ทำไมเขาไม่มีใครกิน โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงมาใส่ก็ได้
ลูกนี้แม่งเขี่ยทิ้งแล้วกันแมงเจาะแล้ว
เจาะแค่ละ อ๋อไอ้ลูกยาวๆนี่กินกินเออ
กินสุกมันจะลูกกลมๆหน่อยครับ
อ๋อ เอาโอ้หนูถึงไหมคะลูก โอ้ยกงโอ้ยเก่ง
อ่าอันนี้ตำส้มตำเลยค่ะ
ป๊าด โอ้ ดูใหญ่มากเลยดูโอ้ สุดยอดเดี๋ยวเอาไปกองไว้เดี๋ยวหนูเอาถือกลับเอง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวช่วยกันถือไปที่รถ
อุ้ยสะออนอ่ะเฮ้ยเราโชคดีวันนี้เราได้กินของฟรีอีกแล้ว รอดและเราวันนี้ <laughs> เรามีปลากระป๋องเราจะแกงส้ม น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวยแล้วก็หลานชายคนหล่อของเรา ไปสอยละกอให้พุ่นนะพุ่นเดะพุ่นเดะ โอเคขอบคุณค่ะให้หมดเลยเหรอ บ้าน <laughs> ขอบคุณค่ะ ใจดีมากๆต้อนรับดีมากทุกคนเลยน่ารักทุกคนเลย โอเคค่ะ จริงๆแล้ว เรากินไม่หมดหรอกแต่เราจะเอากลับบ้าน <laughs> เราจะเอาไปฝากคนที่บ้านเราเพราะว่าบ้านเรา ไม่มีมะละกอลูกใหญ่เลย มะละกอที่เขาให้มา นี่ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยว พอละ เหลืองทำเลย โอเค เหลืองอุ้ย แกงเหลือง ส่งความสุขบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะคะเพื่อนๆที่นี่ที่สบายดีแอดชะอมนะคะนี่เลยบรรยากาศเราเป็นบ้านแรกเลยหลังแรกเลยนะคะของลานกางเต็นท์ที่นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหลังไหนนู่นจะเป็นบ้านพักนะคะแล้วก็ลานกางเต็นท์ที่อยู่ริมน้ำก็จะเลยเต็นท์เราไปนะคะเลย เข้าไปข้างในลึกๆนู่นริมที่เห็นไฟดวงเล็กๆเดี๋ยว เขาติดไฟสนามสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแกงมะละกอเราจะอร่อยแค่ไหน นี่นะคะบรรยากาศยามค่ำคืนโอ้ยเราก็นอนฟังเสียงน้ำพุอ่ะ มันก็เหมือนเสียงฝนตกแหละ อันนี้นะคะข้างในนู้นก็จะเป็นเต็นท์ที่นอนอยู่ริมน้ำทั้งหมดเลยนะคะนี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆ สวย อ้าวฝนตกจริงป้าฝนตกอะ เอ้า อันนี้ฝนตกจริงค่ะเพื่อนๆ เราก็ว่าแต่เสียงน้ำพุอย่างเดียวที่ไหนได้ฝนตกด้วยเอาโอเค ลานนี้ทั้งลาน ปลาต้มเหมาแล้ว ไปดูกันว่าของกินมีอะไรบ้างวันนี้ เรากินง่ายอยู่ง่าย นี่ มะละกอป้าตักดูสิ เนี่ยมะละ
นั่นไงมะละกอ
มะละกอนี่ไงที่เราไปสอยของเขามาเอ้ยเขาสอยให้เขาสอยให้
มะละกอ
มะละกอกับอะไรหัวมะพร้าวเนาะ
มะละกอ หัวมะพร้าว
ยอดยอดมะพร้าวใช่ไหม ลองชิมที่อร่อยไหม ป๋า
ฮะ
ชิมที่อร่อยไหม ทำหน้าโอ้ยลิ้นจอเลย
มันยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
มันเป็นไง เอามันไม่ใช่แกงส้มมันเป็นแกงเหลืองลูกพี่
มันเหลืองกับส้มก็อันเดียวกันนั่นแหละ
ไม่ไม่อันเดียวกันป้าอย่าป้าไม่ใช่คนใต้แท้ดอกแบบเนี้ยใต้ผสม แกงเหลืองกับแกงส้มมันเดียวกันไหมคะเพื่อนๆใครที่เป็นใต้แท้ช่วยคอมเมนต์หน่อย
อืมอร่อยแล้ว
โอเคตามนั้นจบข่าวไป
แกงอยู่ไหนอ่ะ
กินข้าวกันจ้า ถึงเวลาต้องกลับบ้านกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเสียดายบรรยากาศบรรยากาศกำลังดีเมื่อคืนฝนปล่อยๆทั้งคืนเลย อากาศดีมากนะคะโอ้แล้วน้ำตอนเช้าเขียวแบบอุ้ยเล่นแล้วเย็นสดชื่นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอ่าถ้าผ่านมาแถวๆนี้นะคะสระบุรีนครนายกแอดชะอมนะคะ ที่นี่เลยนะคะ เพื่อนๆทักเพจมาได้เลยนะคะ มาพักกันมาพักผ่อนกันที่นี่นะคะ วันนี้เราคงต้องลากันแล้วนะคะกับเที่ยวทั้งปีนะคะ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กับช่องเที่ยวทั้งปีเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของสถานที่สวยๆนะคะ ขอบคุณน้องๆเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ ทุกคนเลยดูแลต้อนรับดีมากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ อบอุ่นเหมือนมาบ้านเราเองเลยนะคะ เดี๋ยวเราเราจะมากันอีกนะคะบ๊ายบายนี่ไงน้องคนสวยลากันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ น้องน่ารักมากนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเที่ยวทั้งปีของเราวันนี้กลับบ้านกันก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไม่อยากกลับเลยวันนี้อากาศดีมาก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  ไปละ พี่เรนเจอร์ เอาไปไม่รอเลยไปเลย วิ่งตาม โอ้ มันสวยมาก เฮ้ยทิ้งเราจริงๆเหรอ วัน เฮ้ย คนสวยคนเก่งอย่างเขามีคนเดียวในโลกนะ ผู้หญิงสวยๆอย่างเขาอะ มีคนเดียวนะรอด้วย รอด้วย ไอ้อ้วน